สวัสดีค่ะ ยินดีที่ต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับ เรียกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ในราคาสุดคุ้มเลยนะคะ บ้านปูนสองชั้นค่ะ พร้อมที่ดินอยู่ในอำเภอหล่มสัก บ้านฝายนาแซง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ขนาด แปดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงขนาดใหญ่ หนึ่ง ห้องครัวขนาดใหญ่ และมีโรงจอดรถนะคะ อยู่ติดถนนลาดยาง เส้นหล่มสักหล่มเก่าค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะทุกท่าน ราคาสุดพิเศษค่ะ เพียง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้สนใจสามารถเข้าไปชมพื้นที่และเจรจาต่อรองราคากันได้ตามสมควรนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิมไม่มีเวลาดูแลค่ะ จึงหาคนมาดูแลแทนนะคะ สนใจสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและเข้าไปชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ